เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยฮะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงตำแหน่ง RB กันบ้างนะครับผมกับ TOP 10 อันดับ RB Meta ปัจจุบัน แบ็คขวาสายลุยตัวใหญ่แข็งนะครับผมแถมวิ่งไวอีกต่างหาก AI คัดมาให้แล้วนะฮะถือว่าครบเครื่องสุดๆ ทั้ง 10 ตัวละครเลยนะฮะ AI ในโหมด Manager Head to Head นะครับผมฉลาดมากๆนะฮะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ
เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาท ส่วน Star Pass 719 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอันนี้จะยังไม่รวมตัวละครที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมอย่างเช่นคาฟูเนี่ยมันเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมแต่ว่าร่างเก่าของคาฟูเนาะมันจะเป็นสายประคองบอลนะครับผมไม่ใช่สายวิ่งเข้าปะทะหรือว่าเข้า tackle แต่ร่างใหม่ณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่แฟรงค์ไลการ์ดมาแล้วนะผมโคเลอร์อะไรพวกเนี้ยนะฮะคือมัน AI ปรับใหม่หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นสายประคองบอลเหมือนเดิมไหมหรือว่าเป็นสายวิ่งชนหรือว่าสายเข้าปะทะเพราะฉะนั้นนักเตะที่อัปเดตเข้ามาใหม่จะยังไม่นับรวมนะฮะจะใช้แค่นักเตะที่เคยใช้มาก่อนหรือว่าเคยเจอมาก่อนเท่านั้นนะครับอ่ะ เริ่มกันจากตัวที่ 1 ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมดักลาสไมคอนครับผมตัวนี้นี่ยกให้เป็นโนหนึ่งณปัจจุบันเลยนะฮะด้วยส่วนสูงนะครับผมรูปร่างอะไรต่างๆนานาถือว่าครบเครื่องณปัจจุบันเลยเนาะฝีเท้ามาที่ 112 การยิง 90 การส่งบอล 100 เลี้ยงบอล 106 ตั้งรับ 108 สภาพร่างกาย 100 นะครับผมถือว่า 100 เกือบทุกอันเลยเยอะมากๆนะครับผมส่วนสูง 184 ลูกกลางอากาศคือหายห่วงอยู่แล้วนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งเนาะ คุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลพยายามเตะลูกขวางสนามยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงซ้ายก้อย work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับดักลาสไมคอนเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์เติมเกมรุกนะครับผมนะก็สามารถซื้อตัวนี้ได้เลย AI เนี่ยสามารถเลี้ยงขึ้นไปแล้วก็ยิงประตูเองได้ด้วยนะครับผมสำหรับดักลาสไมคอนตัวนี้ก็ยกให้เป็นอันดับที่ 1 ไปนะครับตัวต่อมาอันดับที่2นะครับผมนะยังให้ตูลามอยู่อ่ะผมว่าตูลามเนี่ยเก่งกว่าฟิลิปลามนะฟิลิปลามเนี่ยผมใช้อยู่นะไม่ใช่แบบไม่ใช้นะคนดูผมพยายามซื้อมาใช้อยู่ตลอดทุกตัวนะครับผมเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตูลามเกมรับแน่นนะครับผมนะตูลามเนี่ยคือแบบรับจ๋าๆรับแน่นๆเลยนะครับผมแล้วก็ราคาถูกด้วยฝีเท้ามาที่108การยิง62การส่งบอล90เลี้ยงบอล96การตั้งรับเนี่ยมาถึง110เลยถือว่าเยอะมากๆเนาะสภาพร่างกาย104ส่วนสูง182เท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 3ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวครึ่ง work rate เป็นปานกลางสูงนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมีแค่สับขาแล้วหลบออกแล้วก็เน้น tackle นะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะเติมเกมรุกสูงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมรีวิวไว้แล้วนะฮะ ใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบเน้นเกมรับเป็นหลักเพราะว่าไมคอนเนี่ยจะเติมสูงอยู่ตลอดใช่ไหม แต่ทางด้านของตูลามเนี่ยถ้าเพื่อนนะครับผมหรือว่าปีกตัดเข้าในมันถึงจะเติมสูงแต่ถ้าเกิดว่าตำแหน่งปีกของเราเนี่ยยังอยู่ตูลามจะไม่เติมสูงยกเว้นเพื่อนๆใช้แผนที่ไม่มีปีกอย่างเช่น 4 1 2 1 2 นาโลอะไรพวกนี้นะครับผมนะที่ไม่มีปีกอะตูลามมันถึงจะเติมสูงนะครับผมอยู่ที่แผนแล้วก็นักเตะในทีมของเพื่อนๆอันนี้ก็แล้วแต่กันละกันนะครับผมนะตัวเนี้ยผมยกให้เป็นอันดับที่2เพราะว่าด้วยส่วนสูงของเขานะครับผมแล้วก็ AI เนาะในการใช้งานผมว่าตัวนี้แม่งตึงแล้วก็ราคาไม่ได้แรงจนเกินไปด้วยช่วงนี้มาร์เคหาง่ายนะครับผมนะซื้อเม็ดเทาไปแล้วก็ตีขึ้นแดงเล่นสบายๆเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแบบ 700-800M 1000M อะไรเงี้ยนะครับผมนะซื้อ 600M ตีขึ้นแดงเล่นใช้ได้ยาวๆเลยสำหรับตัวนี้ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่3ฟิลิปลามฟิลิปลามเนี่ยถามว่าทำไมถึงให้อยู่ในอันดับที่3นะครับผมนะถึงแม้ว่าตัวเก่าผมจะไม่ใช้เลยนะเพราะว่าฟิลิปลามร่างนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า AI แม่งดีเลี้ยงบอลติดเท้าแย่งบอลดีนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศแล้วก็เติมเกมรุกสูงนี่แหละก็ยังเป็นข้อเสียอยู่ปกติฟิลิปลามเนี่ยมันจะวิ่งทั่วสนามเลยไปยืนตำแหน่ง CDM มั่งไปยืนตำแหน่ง CAM มั่งก็คือมันหลุดไปหมดทั่วสนามแต่ว่าฟิลิปลามร่างบัลลงดอร์เนี่ยนะครับผมนะมันจะขึ้นเฉพาะปีกด้านข้างเท่านั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมนะส่วนข้อเสียก็เหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกๆนั่นแหละนะครับผมก็คือเรื่องส่วนสูงเนาะแล้วก็เติมเกมสูงเกินบางครั้งบางทีลงไม่ทันนะฮะแต่ถ้าเขาได้อยู่ประจำตำแหน่งเมื่อไหร่นะครับผมนะแย่งบอลดีมากตัวนี้นะฮะเข้าปะทะเข้า tackle โคตรดี สไตล์คล้ายๆคานาวาโรกับทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเลยนะครับผมนะตัวนี้นะฮะฝีเท้า 106 การยิง 73 การส่งบอล 105 นะถือว่าส่งบอลดีมากเป็นแบ็คที่จ่ายบอลแม่นว่างั้นเถอะนะครับผมเลี้ยงบอล 105 ตั้งรับ 105 สภาพร่างกาย 78 นะครับผมนะส่วนสูง 170 เท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 3 ดาวเนาะหลอดพลังงานมาที่ 5 ดาวตันเลยนะครับผม work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดมีชิ่งด้วยส้นแนวข้างนะครับผมเน้น tackle แล้วก็ส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบว่าเติมเกมสูงยิงประตูเองได้แล้วก็ AI ในโหมด Manager เนี่ยเก่งนะฮะเข้าปะทะดีนะครับผมฟิลิปลามได้เลยนะดัน over ใช้ได้ยาวๆตัวต่อมาอันดับที่4นะครับผมกุนเด้เนี่ยข้อดีนะครับผมนะผมบอกเลยว่าวิ่งไวตัวสูงตัวใหญ่มากนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของ AI เนี่ยดีทุกอย่างเลยข้อเสียก็คือทางด้านของการจ่ายบอลในโหมด Manager เนี่ยบางครั้งบางทีอาจจะมีเสียบอลบ้างอะไรบ้างนะครับผมใน patch เก่าอ่ะผมว่ากุนเด้มันโอเคนะแต่ว่า patch หลังๆมาเนี่ยกุนเด้ในโหมด Manager มันแปลกไปนะครับผมนะตัวนี้ผมก็รีวิวแล้วตีขึ้นเม็ดแดงแล้วเพราะว่าผมเปิดได้ในตัว ID ไก่นะครับผม ID รองเป็นตัวแบบติด ID ไม่สามารถซื้อขายได้ปัจจุบันนะครับผมลองเปรียบเทียบกับฟิลิปลามเนี่ยในโหมด Manager นะผมว่าฟิลิปลามกินขาดแต่ในโหมด Head to Head อะไรต่างๆนานาเนี่ยเรื่องของลูกกลางอากาศกุนเด้กินขาดแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้เติมเกมลูกสูงเหมือนกันนะฮะฝีเท้า 107 การยิง 48 การส่งบอล 86 เนาะเลี้ยงบอล 96 การตั้งรับ 107 แล้วก็สภาพร่างกาย 98 ส่วนสูง 180 นะครับผมลูกกลางอากาศนี่คือโขกได้สบายๆเลยเนาะเป็นแบ็คด้วยนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผม work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดมีครึงบอลแล้วก็เน้น tackle นะครับผมนะตัวที่มีเน้น tackle เนี่ยในโหมด Manager ก็คือเข้าปะทะดีมากนะท่านผู้ชมใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบเติมเกมลุกนะครับผมนะเน้นเกมลุกเป็นหลักเล่นเกมลุกเล่นเกมบุกสนุกอะไรประมาณนี้ก็สามารถซื้อกุนเด้ไปได้เลยนะครับตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่5นะฮะคาร์ลอสอัลเบโตครับผมคาร์ลอสอัลเบโตเนี่ยผมก็ยังยกให้อยู่ใน top 10 อยู่นะเพราะว่าถึงแม้ว่า over มันจะน้อยอันนี้ต้องยอมรับแหละเพราะว่าหลังๆมา over มันดันไปที่105แล้วอะตัว over แบบต่ำๆเลยประมาณเนี้ยแบบ99 100 101อะไรเงี้ยคือคนไม่ค่อยนิยมใช้กันละแต่เรื่องของ AI ต้องยอมรับเลยว่าคาร์ลอสอัลเบโตมันยังเก่งอยู่นะครับผมนะฝีเท้า 106 การยิง 68 การส่งบอล 91 การเลี้ยงบอล 97 ตั้งรับ 100 สภาพร่างกาย 90 ส่วนสูง 180 ลูกกลางอากาศนี่คือสบายหายห่วงอยู่แล้วเนาะตั้งแต่ร่างเก่าแล้วแหละเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับผมน่าจะเคยเจอกันบ่อยอยู่แหละสำหรับตัวนี้ผ่านยากมากนะครับผมเกมรับโคตรแน่นเลยแล้วก็ไม่ได้เติมเกมลุกแบบทะเลอะทะล่านะครับผมนะเน้นเกมรับเป็นหลักเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผม work rate เป็นสูงปานกลางก็จริงแต่มันจะเติมเกมลุกสูงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะฮะ ทางด้านของ skill มี roulette นะครับผมเลี่ยงเท้าที่ไม่ถนัดแล้วก็มี skill เหนือชั้นสามารถเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ตัวนี้เหมือนที่ผมบอกไปเนาะเก่งทุกโหมดนะครับผมนะ AI ฉลาดสุดๆไปเลยผมก็เลยจัดให้อยู่ในอันดับที่5ไปเนาะ ตัวต่อมาอันดับที่ 6 นะครับผมคาเลสปูโยฮะตัวนี้เลยนะครับผมฝีเท้า 99 การยิง 49 การส่งบอล 79 การเลี้ยงบอล 93 ตั้งรับ 108 สภาพร่างกาย 101 ส่วนสูง 178 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 2 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผม work rate เป็นปานกลางสูงนะฮะทางด้านของคุณสมบัติพิเศษมีกระดกบอลขึ้นวิ่งนะฮะเน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลัง ตัวนี้เน้นเกมรับจ๋าๆใครที่ชื่นชอบแบ็คที่ไม่เติมเกมรุกสูง เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผมคาเลสปูโยตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอน ตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วเช่นกัน ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูในช่องของ MidnightSociety ของเราได้เลยนะฮะ ตัวนี้สายเกมรับไม่ควรพลาดนะครับผม ตัวต่อมาอันดับที่ 7 เจอร์มี่ฟิมปงฮะ ตัวนี้มีดีทางด้านของความเร็วนะครับผมนะ ข้อเสียก็คือเสียบอลง่าย ถ้าเกิดว่าเราได้บอลอยู่กับตัวเนี่ย รีบจ่ายหรือว่ารีบเคลียร์ทันทีเลย ถ้าฝั่งตรงข้ามมาสะกิดหรือว่ามาแย่งบอลเนี่ย คือเซทันทีนะ อันนี้ก็คือข้อเสีย แต่ข้อดีของเขาก็คือวิ่งไล่กวาดบอลได้ดีมากนะครับผมนะเข้าปะทะเข้า tackle ดี แล้วก็ AI ในโหมด Manager เนี่ยเป็นสายเข้าปะทะไว้อย่างนั้นเถอะสายพุ่งชนนั่นแหละท่านผู้ชม แล้วก็มันวิ่งไวเนาะเอาไว้แบบวิ่งปาดหน้าฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะแย่งบอลอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือข้อดีของฟิมปงนะฮะ ส่วนข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศเหมือนเดิมแล้วก็เสียบอลง่าย เวลาเพื่อนๆได้บอลมาปุ๊บรีบจ่ายให้ไวเลยไม่งั้นเสียบอลแน่นอน ฝีเท้า 115 การยิง 84 การส่งบอล 90 เนาะ เลี้ยงบอล 107 การตั้งรับ 93 สภาพร่างกาย 87 ส่วนสูง 172 เซนติเมตร เท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 3 ดาว หลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผม work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดนะฮะ คุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นแล้วก็มี skill เหนือชั้นเนาะ อย่างที่บอกไปนะฮะ เสียบอลง่าย แต่ก็แย่งบอลคืนมาได้ง่ายเช่นกันนะครับผมนะ ใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์วิ่งปาดหน้าแย่งบอลเจอร์มี่ฟิมปอง ถือว่าตอบโจทย์เพื่อนๆมากนะครับผม speed นี่คือจัดจ้านสุดเนาะ ตัวต่อมาอันดับที่ 8 วอลเกอร์ครับผม วอลเกอร์ร่างUCL 25 ผมจะยังไม่เอามาพูดถึงนะ เพราะว่าเจอแหละแต่มันเจอน้อยนะครับผมนะ AI เนี่ยก็น่าจะไม่ต่างกัน แต่ว่าผมเน้นตัวที่เคยเจอมาก่อนนะครับผมก็ยกให้เป็นร่างทีมชาติหรือว่าร่างร้อยก่อนก็แล้วกันนะ ตัวเนี้ยฝีเท้านะครับผม 106 การยิง 68 การส่งบอล 90 เลี้ยงบอล 95 ตั้งรับ 98 สภาพร่างกายนะครับผม 96 ส่วนสูง 183 ลูกกลางอากาศนี่คือกินขาดอยู่แล้วสำหรับคายวอลเกอร์เนาะ เท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้ คุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตแล้วก็ทุ่มลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำตัวนี้ก็ AI ฉลาดสุดๆเหมือนกันในโหมด Manager ใครอยากจะดัน rank นะครับผมนะ ตัวตอนนี้ราคาคือแพงขึ้นมามากนะ ปกติราคาเม็ดส้มเนี่ยอยู่ประมาณ 200 กว่า M นะครับผมตอนนั้นนะ ที่คนแบบซื้อขายกัน ผมขายไป 250 270เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะ ราคานี่แม่งแบบแทบจะถูกกว่าเม็ดแดงด้วยซ้ำตอนนั้นนะ ก็คือมันหาได้ง่าย แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือราคาแม่งขึ้นละนะครับผมเพราะว่าด้วยความเก่งแล้วก็ AI ของพี่แกนั่นแหละนะฮะต้องยอมรับจริงว่าร่างเนี้ยเก่งนะครับผมใครที่อยากจะซื้อมาใช้งานในราคาเม็ดส้มเนาะก็ยังคุ้มอยู่นะครับผมนะสำหรับคายวอลเกอร์ตัวนี้ก็จัดให้อยู่ในอันดับที่ 8 ไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ตัวต่อมาอันดับที่ 9 นะครับผมคิมมิดฮะ คิมมิดตัวเนี้ยผมรีวิวไว้แล้ว เป็นนักเตะนะครับผมสไตล์แบบว่าวิ่งชาร์จวิ่งเข้า tackle อะไรต่างๆ นานาเหมือนกัน แล้วก็ข้อดีของคิมมิดเนี่ยก็คือเติมเกมรุกสูง ยิงประตูเองได้ด้วยนะ จบสกอร์เองได้จ่ายบอลแม่นนะครับผมสไตล์คล้ายๆกับ ฟิลิปลามอะถ้าฟิลิปลามเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าทางด้านของฝีเท้าอะไรต่างๆนานาลามแม่งจะวิ่งไวกว่านะครับผมนะ แล้วก็ทางด้านของเกมรับเนี่ยฟิลิปลามจะตึงกว่า แต่ว่าทางด้านของส่วนสูงเนี่ยคิมมิดจะได้ เขาเรียกว่าลูกกลางอากาศดีกว่าฟิลิปลามนะครับผมนะ อันนี้ก็อยู่ที่สไตล์การใช้งานของเพื่อนๆก็แล้วกัน เพราะว่าคิมมิดเนี่ยมันจะ จับโยกไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับได้ด้วยนะครับผมนะ หรือว่าตำแหน่ง CDM นั่นเองนี่ก็คือข้อดีเห็นไหมทั้ง CDM แล้วก็ CM เลยนะครับผมนะแต่อันนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วนะในช่องนะครับผมใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลย ตัวนี้เนี่ยส่วนสูง 177 นะครับผมนะ ฝีเท้า100เนาะ การยิง 79 ส่งบอล 111 การเลี้ยงบอล 106 ตั้งรับ 97 แล้วก็สภาพร่างกาย 86 ทางด้านของ skill move 3 ดาว หลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผม คุณสมบัติพิเศษเนี่ยมีทางด้านของนี่ฮะ ชิงร้อยโซนด้านข้างนะครับผมยิงโค้งนะฮะส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำ playmaker work rate เป็นสูงนะครับผมแล้วก็ปานกลางเนาะตัวนี้ก็เติมเกมสูงมากนะครับผมแล้วก็จบสกอร์เองได้ด้วย ใครที่ชื่นชอบนักเตะสายแบบว่าเติมเข้าไปแทนตำแหน่งปีกนะครับผมสอดเข้าไปยิงเองอะไรประมาณนี้สไตล์คล้ายๆกับปีกเลยอะสามารถซื้อคิมมิดไปใช้งานได้เลยตัวนี้นี่ AI ถือว่าแบบตอบโจทย์นะฮะสำหรับสายเกมบุกนะครับผมอย่างยิ่งเลยเนาะตัวต่อมาอันดับสุดท้ายผมยกให้คาวาคาวคาวาคาวเนี่ยถึงแม้ว่าพลังแฝงมันจะไม่มีแต่ผมรู้สึกว่าตัวมันเก่งอะในโหมด Manager นี่คือตัวเล็กนะครับผมนะแต่แม่งเก่งชิบหายไวป่วงเลยตัวเนี้ยฝีเท้า 102 การยิง 63 การส่งบอล 93 เนาะเลี้ยงบอล 100 ตั้งรับ 98 นะฮะสภาพร่างกาย 92 status หรือ stat เนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โห คาวาคาวแม่งเล่นได้เกิน stat มาก ๆ เลยนะ ในโหมด Manager ด้วย แล้วก็โหมด Head to Head ด้วย รวมไปถึงโหมด VSA นะ เวลาเพื่อนๆเจอแบ็คอย่างคาวาคาวในโหมด VSA นี่จะผ่านยากมากนะผมแม่งแบบตัวเตี้ยแต่ขาแม่งยาวอ่ะเหมือนขามันเกี่ยวบอลได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ส่วนสูง 173 เท้าที่ถนัดเป็น 35 เนาะ skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วสำหรับตัวนี้ ทางด้านของคุณสมบัติพิเศษมีแค่ Heat Chop เท่านั้นเลยนะครับผมนะ แต่ว่าพลังแฝงผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้คล้ายๆกับซาลิบาซาลิบาก็ไม่ได้มีพลังแฝงอะไร ยับสตัมก็ไม่ได้มีพลังแฝงอะไร แต่ตัวมันเก่งนะครับผมนะ มันเก่งด้วยตัวมันเองว่าอย่างนั้นเถอะ ใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์นี้นะ เติมเกมสูงนะครับผม แล้วก็ทางด้านของเกมรับก็แน่นเนี่ย คาวาคาวถือว่าตอบโจทย์เช่นกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่า AI แม่งฉลาดจริงคนดู ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ชื่นชอบตัวไหนก็สามารถจัดได้เลย แต่ตัวที่ผมแบบว่าไว้วางใจได้นะ มีอยู่ประมาณแบบ 3-4 ตัวนะครับผมนะเนี่ยมีดักลาสไมคอนนะครับผมฟิลิปลามตูลามแล้วก็กุนเด้4ตัวเนี้ยผมว่าแบบโอเคเลยอะไล่บอลได้นะครับผมเข้าปะทะ D A I D แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ฮะคาร์ลอสอัลเบโตครับผม 5 ตัวนะฮะไอ้พวกเนี้ยก็คือเวลามีอยู่ในทีมหรือว่าเราเจออยู่ ฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าโอ้โหเป็นแบ็คที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าเออกลัวอยู่เหมือนกันมันผ่านยากอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปเจอตัวอื่นๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะพวกเทนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยปูโยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฉยๆนะครับผมนะตัวไหนที่ผมเจอแล้วรู้สึกว่าตึงก็นั่นแหละฮะ top 10ของผมนะครับผมนะอ่ะฝากไว้ด้วยกันละกันร้านเติมเกมของเรา Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ใครไม่จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วย รวมไปถึงโปรแกรมจำลอง LD Player นะฮะ อยากจะเล่นเกมมือถือนะครับผม ในคอมพิวเตอร์เปิดได้หลายหน้าจอก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยกันละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวันนี้เขาก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับผม